แผนการลอบสังหารหลวงปู่สิงห์ขุนพลเอกแห่งกองทัพธรรม หลวงปู่สิงห์ขันตยาคโมท่านเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง ที่หมู่บ้านหนองขอน ตำบลหัวสะพาน อำเภออำนาจเจริญ จังหวัดอุบลราชธานี ท่านเป็นบุตรของคุณพ่อเพียอัครวงศ์ คุณแม่ล่าบุญโท ท่านได้ศึกษาเล่าเรียนจนเป็นครูสอนวิชาสามัญได้ดี และได้บรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุ สิบห้า ปี คือในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก ที่สำนักอุปัชฌาย์ป้อง แห่งวัดหนองขอน ตำบลหัวสะพาน อำเภออำนาจเจริญ จังหวัดอุบลราชธานี และได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ที่พัทธสีมาวัดสุทัศน์ จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ติโสอ้วนเป็นพระอุปัชฌาย์ ต่อมาภายหลังหลวงปู่สิงห์ขันตยาคโม ท่านได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะสามัญฝ่ายวิปัสสนาธุระที่พระญาณวิสิทธิ์สมิทธิวีราจารย์ประจำอยู่ที่วัดป่าทรงคุณ ตำบลดงพระราม อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรี พระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโมได้เข้าถวายตัวเป็นศิษย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต และได้ฝึกอบรมสมาธิภาวนากรรมฐานอยู่กับหลวงปู่มั่นภูริทัตโต จนท่านได้บรรลุจิตมีพลังกรรมฐานแก่กล้า ได้กลายเป็นศิษย์เอกรูปหนึ่งที่ได้รับมอบหมายหน้าที่การฝึกฝนอบรมสมาธิจิตให้กับศิษย์รุ่นต่อมา ด้วยอำนาจอภิญญาวิเศษสามารถรอบรู้วาระจิตของบรรดาศิษย์ได้เป็นเลิศ ท่านมักจะฝึกให้ศิษย์เจริญจิตตภาวนาจึงเกิดอสุภนิมิตขั้นอุปจารสมาธิหรืออัปปนาสมาธิสูงต่ำตามวาสนาบารมีมากน้อยของแต่ละคน โดยวิธีการนำพาศิษย์ที่มีราคะจริตไปเพ่งพิจารณาซากศพที่ชาวบ้านนำมาฝังนำมาเผาหรือใส่ลงไม้อย่างง่ายมาทิ้งไว้รอวันเผาในป่าช้า ท่านก็จะพาลูกศิษย์ไปเปิดโลงดูศพใช้เป็นอสุภนิมิตจนศิษย์ของท่านสำเร็จจิตตภาวนาด้วยการใช้อสุภกรรมฐานเป็นอารมณ์ได้อย่างน่าอัศจรรย์ หลวงปู่สิงห์ขันตยาคโม ท่านเป็นพระธุดงค์รุกขมูล ถือการเดินธุดงค์จาริกไปอาศัยปักกลดอยู่ตามโคนต้นไม้ในป่าเขาลำเนาไพรเป็นที่พักพิงเจริญจิตตภาวนา ท่านเป็นพระธุดงค์ผู้มีจิตใจแกร่งกล้าสามารถเผชิญอุปสรรคปัญหาภัยพานในป่านานาชนิดมาแล้วอย่างโชคโชน ในชีวิตการเดินธุดงค์ของท่านจึงได้มีการแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ต่างๆมากมายไม่ยิ่งหย่อนไปกว่านักวิปัสสนาจารย์รูปอื่นๆในวงการท่องธุดงคกรรมฐานด้วยกัน แต่ที่สำคัญเนื่องจากท่านเป็นนักธุดงค์ประเภทบู๊ในฐานะเป็นขุนศึกอยู่แนวหน้าของกองทัพธรรม จึงเป็นเหตุนำภัยมาในชีวิตแห่งการเดินธุดงค์ของท่าน เรื่องของการผจญภัยอยู่แนวหน้าชนิดเอาชีวิตเป็นเดิมพันของท่านนั้นได้มีขึ้นบ่อยครั้งแต่ครั้งที่สำคัญที่สุดมันเกิดขึ้นมาอย่างคาดไม่ถึง เป็นเหตุการณ์ร้ายที่ได้เกิดขึ้นกับท่านโดยตรงโดยไม่ได้คาดฝันสิ่งนั้นก็คือในระหว่างช่วงเวลาที่เป็นหัวหน้าคณะพาลูกศิษย์เข้าป่าธุดงค์รอนแรมมาเป็นเวลาหลายวันจนเข้าสู่เขตอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิแล้วปักกลดลงตรงบริเวณป่าช้าอันรกร้างว่างเปล่าแห่งหนึ่ง ยึดเป็นปราการแห่งกองทัพธรรมก่อนจะแยกย้ายกันนำคำสอนของเอกองค์พระศาสดาไปเผยแผ่แก่ชาวประชาตามหมู่บ้านตำบลต่างๆ จนเป็นที่เลื่อมใสปลูกศรัทธาให้เกิดขึ้นได้ ในการนี้ท่านได้ตั้งใจจะสร้างเป็นวัดป่าขึ้นในป่าช้าแห่งนี้ จะได้มีการขยายฐานที่มั่นแห่งกองทัพธรรม แต่แล้วก็มีเสียงคัดค้านจากชาวบ้านส่วนใหญ่ ที่ไม่เห็นด้วยอย่างรุนแรงถึงกับจะฆ่าแกล้งท่านให้ตาย ถ้าท่านให้มีการสร้างวัดป่าขึ้นที่บริเวณป่าช้าแห่งนี้พวกเราขอคัดค้านแต่ถ้าท่านยังดื้อดึงขืนดำเนินการต่อไปพวกเราก็จะสั่งเก็บชีวิตของท่านทันที เพียงคำขู่เอาชีวิตของชาวบ้านธรรมดาเท่านั้นแต่ว่ามันเป็นการเตรียมการใช้ปืนยาวคอยจ้องพิฆาตสังหารชีวิตของท่านอย่างไม่ปราณีปราศัย เรื่องนี้มันมีอยู่ว่า หลวงปู่สิงห์ในคราวนั้นท่านได้พาคณะธุดงค์เดินทางผ่านมาถึงเขตเขาใหญ่นครนายกแล้วเลยเข้ามาสู่อาณาเขตของจังหวัดปราจีนบุรีเป็นป่ามะม่วงการมาอยู่จำพรรษาปฏิบัติจิตตภาวนาอยู่ที่ป่ามะม่วงแห่งนี้ จนมีชื่อเสียงโด่งดังไปในธรรมเทศนาอันลึกซึ้งจับใจของท่านคนทั้งหลายได้มาฟังและปฏิบัติธรรมตามคำสอน จึงได้เกิดสติปัญญามีความเข้าใจรอบรู้ความผิดถูกชั่วดีรู้บาปบุญคุณโทษอย่างแจ่มแจ้งเกิดมีศรัทธาปสาทะมีความเชื่อความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยมากยิ่งขึ้น ด้วยเหตุผลดังกล่าวมาแล้วนี้มันได้สร้างความไม่พอใจให้แก่พาลชนคนบอดเขลาบางคนบางกลุ่มเป็นไปด้วยความริษยาอย่างรุนแรง ด้วยความอิจฉาตาร้อนสุดที่พวกเขาจะทนดำรงตนอยู่ในปกติสุขได้ เหตุการณ์เลวร้ายแห่งการลอบสังหารเด็ดชีพหลวงปู่สิงห์ขันตยาคโมผู้เรืองฌานสมาบัติจึงได้อุบัติขึ้นในทันที ตอนนั้นที่ป่ามะม่วงเป็นเวลาของคืนเดือนหงายแสงจันทร์สาดส่องกระจ่างล่าท้องฟ้าแจ่มใสระยิบระยับประดับงามตาดารดาษด้วยแสงแห่งดวงดาวดาราขณะนั้นหลวงปู่สิงห์ขันตยาคโมเท้าของท่านกำลังเหยียบย่างก้าวเดินจงกรม เท้าขวาของท่านยกย่างเหยียบตามด้วยเท้าซ้ายย่างเหยียบกันไปเป็นจังหวะสายตาทอดลงต่ำเรือนร่างของท่านสะท้อนแสงจันทร์ สาดส่องผ่านช่องว่างระหว่างกิ่งไม้ลงมามองเห็นเลือนรางบัดดลนั้นเสียงกรอบแกรบเหยียบกิ่งไม้ใบหญ้าแห้งอีกเสียงหนึ่งก็ดังแทรกขึ้นท่ามกลางความสงัดเงียบแห่งรัตติกาล รู้สึกได้ชัดว่ามันเป็นเสียงเกิดจากเท้าใครคนหนึ่งกำลังย่องเหยียบลงไปอย่างระมัดระวังเสียงนั้นดังขึ้นเป็นจังหวะการก้าวเดินของแขกผู้มิได้รับเชิญหลวงปู่สิงห์รู้ได้ในทันทีว่าผู้ประสงค์ร้ายกำลังจะหยิบยื่นมรณะภัยยัดเยียดมาใส่ให้ในยามวิกาล ทันทีที่ปืนของแขกผู้มิได้รับเชิญ ถูกยกขึ้นประทับบาเล็งเป้าไปที่เรือนร่างกำลังเคลื่อนไหวไปมาอยู่ข้างหน้า นิ้วมัจจุราชเฝ้ารอจังหวะเวลาแห่งการลั่นกระสุนสังหาร แต่แล้วในการบัดดลนั้นสิ่งปาฏิหาริย์เร้นลับที่ไม่ได้คาดฝันก็พลันอุบัติแทรกขึ้นมาทำลายความวิเวกเฉกเช่นจงใจให้เกิดมีสิ่งปาฏิหาริย์อันน่าสะพรึงกลัวขึ้นขณะที่ร่างเคลื่อนไหวไปมาตามจังหวะเท้าก้าวย่างเหยียบเดินจงกรมเป็นไปอยู่ปกติและในขณะที่ปลายกระบอกปืนมัจจุราชสายเคลื่อนเล็งไปตามเป้าที่เคลื่อนไหว ในบัดดลนั้นสิ่งเร้นลับปาฏิหาริย์ที่ไม่ได้คาดฝันก็พลันอุบัติขึ้นขัดจังหวะทันทีก่อนที่รูจมูกเดียวจะพ่นพิษร้ายสายฟ้าแลบแปลบปลาบเป็นประกายวูบวาบส่งเสียงตูมตามคูคำรามกระหึ่มบนท้องฟ้าจากทั่วทุกสารทิศ ท้องฟ้าเกิดมืดมัวต้นไม้กิ่งก้านสาขาส่งเสียงคำรามหวาดหวือลู่ลมขึ้นลงตามแรงพายุหมุนดุจจงใจให้เป็นที่น่าสะพรึงกลัวข่มขวัญจนกระเจิง หน้าขนพองสยองกล้าวยิ่งกระแสพายุหมุนรุนแรงมากขึ้นต้นไม้ใบหญ้าถูกพัดกระพือปลิวว่อน หมุนเป็นเกลียวใหญ่รุนแรงรวดเร็วต้นไม้กิ่งก้านสาขาทั่วป่าล้มระเนระนาดหมอบติดดินปล่อยชิ้นส่วนกิ่งก้านสาขาปลิวว่อนไปตามแรงพายุร้าย มันคือสงครามสู้รบกันระหว่างมือปืนโหด กับพระธุดงค์ผู้ทรงพลังสมาธิจิตสูงสองด้านสองแนวทางฝ่ายหนึ่งมีปืนยาวสังหารโหดอาวุธร้ายเป็นทัพหน้าหนุนด้วยแรงอกุศลจิตแห่งโลภะโมหะและโทสะห่อหุ้มพลังมืดบอดเป็นทัพหลังอีกฝ่ายหนึ่งมีปาฏิหาริย์แห่งวายโยกสิณปลดปล่อยพายุหมุนรุนแรงผสมเตโชกสิณฟ้าร้องคะนองเปล่งประกายแปลบปลาบทั่วท้องนภาเป็นทัพหน้ามีศีลสมาธิปัญญาอันผุดผ่องเป็นทัพหลังทั้งธรรมะและอธรรมทั้งสองฝ่ายกำลังสู้รบผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันรุกและรับทุกเสี้ยววินาทีแห่งพลังกุศลกับอกุศล อกุศลจิตฝ่ายอธรรมแรงมา กุศลจิตฝ่ายธรรมะก็จะโต้ตอบกลับไป และแล้วไม่นานเวลาผ่านไปรวดเร็วดุจติดปีกบินก็มาถึงสัญญาณความพ่ายแพ้ของฝ่ายอธรรม ก็สั่งระฆังระรัวดังขึ้นเตือนภัยในที่สุดฝ่ายอธรรมก็ถูกรุกฆาตจนมุมฝ่ายธรรมะได้ทีขี่แพะไล่เมื่อปืนโหดอาวุธร้ายของฝ่ายอธรรมถูกกระชากออกไปเหมือนมีมืออันทรงพลังที่มองไม่เห็นทำให้ปืนหลุดลอยคว้างไปกับกระแสแรงกระชากของพายุร้ายหมุนปลิวไปกระแทกเข้ากับต้นไม้เสียงดังโครมปืนกระบอกนั้นหักสะบั้นออกจากกันเป็นสองท่อน จิตของมือปืนรับจ้างหายวาบเกิดความหวาดผวาต่อปรากฏการณ์เบื้องหน้าและอำนาจลึกลับขึ้นมาอย่างจับใจ สั่นสะท้านลึกลงไปในตอนนี้เขามองเกือบไม่เห็นอะไรบรรยากาศรอบตัวมืดสลัวมองเห็นแต่แสงรำไรอยู่ตรงหน้าเขาทั้งสองของเขาอ่อนกำลังคล้ายถูกอำนาจเร้นลับบางอย่างบังคับให้ต้องอ่อนทรุดคุกเข่าลง ในตามืดมัวแทบไม่เห็นหนทางมองเห็นแต่แสงรำไรอยู่ข้างหน้า สองมือสองเข่าของเขาคลานเคลื่อนตัวมุ่งไปที่แสงรำไรข้างหน้าด้วยหวังว่าจะมีทางรอดออกจากป่ามหาภัยแห่งนี้ไปได้ด้วยความหวาดกลัวอย่างสุดแรงเกิดหัวใจที่เคยหยิ่งผยอง บัดนี้มาลดหดเล็กลงเหลือไว้เพียงเท่านิ้วก้อยจากพยัคฆ์ร้ายกลายเป็นเพียงแมวเหมียว อาการของเขาดูเหมือนลูกแมวตกน้ำที่กำลังเดินโซเซมุ่งสู่แสงรำไรเบื้องหน้า เมื่อมาถึงจุดที่แสงรำไรปรากฏอยู่ใจของเจ้าอันธพาลปืนโหดก็หายวาบดุจลูกแมวมาผจญหน้ากับพยัคฆราชเดโช แสงรำไรที่เห็นนั้นกลับกลายเป็นหลวงปู่สิงห์ขันตยาคโมพระธุดงค์รูปที่ตนจะสังหารนั่นเองอย่างคาดไม่ถึง มือสังหารขยี้ในตาหลายหนก็ปรากฏว่าคงเป็นหลวงปู่สิงห์ที่ยืนอยู่เบื้องหน้าลมฟ้าพายุในตอนนี้กลับสงบลงทุกสิ่งเข้าสู่สภาวะปกติอย่างเก่าเขาไม่มีทางเลือกยิ่งไปกว่านี้ด้วยจิตใจมีความสำนึกบาปที่ตนได้พยายามทำมาแต่ไม่สำเร็จจึงได้เอ่ยปากกล่าวสารภาพบาปของตนนั้นว่า พระอาจารย์ขอรับกระผมได้ผิดไปแล้วพวกเขาว่าจ้างให้กระผมมาปลงชีวิตท่าน กระผมเป็นคนโง่เขลาขอท่านอาจารย์ได้เข้าใจให้อภัยแก่กระผมด้วยเถิด แขกผู้มิได้รับเชิญคนนั้นกล่าวสารภาพผิดด้วยเสียงสั่นเครือหัวใจของเขาเต้นระทึกดุจกำลังเผชิญหน้ากับพญาราชสีห์ ไม่เป็นไรไม่ต้องคิดอะไรเรื่องมันแล้วไปแล้วก็ขอให้มันผ่านไปตามกาลเวลาการทำความผิดนั้นมันเป็นเรื่องของมนุษย์แต่การให้อภัยนั้นมันเป็นเรื่องของเทวดาทุกสิ่งทุกอย่างขอให้มันเป็นไปตามคำกล่าวที่ว่ามาแล้วนี้ หลวงปู่สิงห์ขันตยาคโมกล่าวปลอบขวัญมือปืนรับจ้างให้เข้าใจและในที่สุดเมื่อเหตุการณ์ร้ายแรงนั้นผ่านไป คืนนั้นทั้งคืนจากเหตุการณ์ที่ร้ายแรงก็กลับกลายมาเป็นความเพลิดเพลินในการเจริญจิตตภาวนาตามปกติธรรมดาแห่งการอยู่ของผู้ได้ฌาน ต่อมาไม่นานวัดป่ามะม่วงก็เกิดขึ้นด้วยแรงบุญบารมีของหลวงปู่สิงห์ขันตยาคโม พวกเจ้านักเลงโตต่างมาสยบยอมเกิดศรัทธาเลื่อมใสได้ร่วมจิตร่วมใจกับชาวประชาช่วยกันสนับสนุนพัฒนาวัดป่ามะม่วงให้กลายเป็นวัดที่สมบูรณ์มีนามเกื้อหนุนบุญบารมีว่าวัดป่าทรงคุณมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้